500 บาทใน 10 นาที วิธีทำกำไรเทรดโหมด Blitz 10 วินาทีนะครับผมกับสคริปต์เทรดตัวนี้ มือใหม่ที่มองหาวิธีทำกำไรนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับผมกับสคริปต์เทรดตัวนี้ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีและมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม เข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ 500 บาทใน 10 นาที วิธีทำกำไรเทรดโหมด Blitz 10 วินาทีนะครับผมกับสคริปต์เทรดตัวนี้ มือใหม่ที่มองหาวิธีทำกำไรนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับผมกับสคริปต์เทรดตัวนี้สคริปต์เทรดตัวนี้นะครับมีชื่อว่าตัว MA Course นะครับที่เราจะเอามาใช้เทรดโหมด Blitz 10 วินาทีกันในการเทรดทำกำไร วิธีการเพิ่มสคริปต์เทรดนะครับให้มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวชี้วัดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลย มาที่เมนูสคริปต์นะครับผมมากดที่ add new script นะครับ แล้วก็ทำการนะครับลากคุมตรงนี้นะครับ จากบรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 7 นะครับ กดลบได้เลยนะครับ แล้วสำหรับตัวสคริปต์เทรดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทักไปบอกแอดมินนะครับ บอกขอสคริปต์เทรดของโค้ช JTP หน่อยนะครับ เป็นตัว MA นะครับผมสำหรับเงื่อนไขในการรับสคริปต์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดบัญชีกับ 8xTrade นะครับ แล้วก็เติมเงินเข้ามาเพียง 350 บาทนะครับผมขั้นต่ำเนาะก็จะได้รับสคริปต์ตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผมโอเค เมื่อเราได้รับสคริปต์มาแล้วนะครับ เราก็เอามาวางนะครับกับตัวนี้เนาะตัวสคริปต์ตรงนี้นะครับ วางกด Ctrl V ในการวางลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดบันทึกนะครับผมพอกดบันทึกปั๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ MA Course นะครับกดขึ้นมาตรงนี้เนาะมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ บอกว่าเพิ่มไปที่กราฟนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเข้ามาในกราฟได้เลยนะครับผมสำหรับการตั้งค่าตัวสคริปต์เทรดเนี่ยถ้าเพื่อนๆเพิ่มเข้ามานะครับ เราอยู่ในโหมดประเภทแท่งเทียนนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น 10 วินาทีนะครับ แต่ตัวลูกศรเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ เราต้องไปตั้งค่า indicator ก่อนนะครับ ก็มาที่ตัวชี้วัดเนาะจากที่เราเพิ่มมาแล้วเนี่ยเรามากดตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดตั้งค่า แล้วก็อยู่ที่ time frame check นะครับ time frame check ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็น 1 นาทีนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับทำการปรับเป็น 10 วินาทีนะครับ 10 วินาทีตรงนี้ 10s นะครับ กดได้เลยนะครับ ก็กดสมัครใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ตัวลูกศรนะครับที่สีเขียวมองซื้อขึ้นนะครับ พอมันเกิดขึ้นเราก็เปิดออเดอร์ขึ้น สีแดงมองซื้อลง แล้วก็เปิดออเดอร์ลงนะครับ เราเทรดตามลูกศรง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆได้รับตัวสคริปต์ไปติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราได้เทคนิคการเทรดแล้ว ต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการเทคนิคการบริหารเงินนะครับสำหรับใครที่ได้ตัวสคริปต์เทรดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ตารางการบริหารเงินตัวนี้ไปด้วยนะครับผมจะใช้คู่กันนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมจะเทรดวันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะใช้เงินในพอร์ตอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับในการเทรดหากำไรวันละ 500 บาทนะครับ หากำไรวันละ 500 บาทเนาะผมจะเทรดอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับผมจะเห็นมาดูอันแรกนะครับ จะมีขึ้นผลตอบแทนนะครับ 88% ตรงนี้นะครับ เป็นผลตอบแทนที่ทางโบรกจ่ายให้เราเห็นไหมอันเนี้ยเป็นโหมด Blitz เนาะทางโบรกจ่ายให้ 88% นะครับ เราก็เอา 88% ตรงนี้มากรอกที่ตรงนี้นะครับผม แล้วตัว Martingale 2.234 เนี่ยไม่ต้องมายุ่งเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวคูณไม้นะครับ เป็นการระบบคำนวณไม้อัตโนมัติเนาะ ก็เป็นค่ามาตรฐานนะครับผมตรงนี้มันจะทำให้กำไรสุทธินะครับ ออกมาประมาณนี้แล้วใช้งบอยู่ประมาณนี้นะครับ ในการคำนวณเนาะ เนี่ยเราสามารถปรับนะครับในไม้แรกได้นะครับว่าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยไม่พอใจนะครับในส่วนของการบริหาร 6 ไม้เนี่ยคือสมมุติถ้าเพื่อนๆมีทุนมากกว่า 3,000 เนี่ยอยากจะเล่นพอร์ตใหญ่กว่านี้นะครับ ก็สามารถปรับไม้แรกได้นะครับ ปรับเป็น 50 นะครับ ปรับ 50 เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะเงินทุนของเราเนี่ยต้องมีประมาณ 5,000 ปรับ 100 มี 10,000 นะครับเนี่ยมันจะบริหารไม้ให้เราเนาะไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 ถึงไม้ 6 เนี่ยว่าเราเนี่ยควรจะต้องใส่แต่ละออเดอร์ไม้เท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็จะมีผลออกมาเนาะว่ายิ่งเราใส่ไม้ใหญ่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะทำกำไรต่อวันเนี่ยก็จะเร็วกว่าไม้ที่เล็กนะครับก็สามารถปรับตามขนาดพอร์ตของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าอยากจะมีพอร์ตเท่าไหร่นะครับแล้วอยากจะลงเงินเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถปรับตามตารางนี้ได้เลยนะครับผมแต่ขั้นต่ำเนี่ยก็คือมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาทอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มต้นที่ 30 บาทเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคก็ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับเทคนิคเทรดสคริปต์ตัวนี้นะครับผม MA เนาะวิธีการเทรดนะครับก็ให้เพื่อนๆกดบวกนะครับที่เปิดทรัพย์สินใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเป็นโหมด Blitz นะให้เพื่อนๆเนี่ยมาเลือกเป็นตัว BTC USD นะครับเป็นตัว Bitcoin นะครับก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเลือกประเภทกราฟเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับแล้วก็มาปรับนะครับให้เป็นแท่งเทียนละ 10 วินาทีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปรับเวลาเทรดให้เป็น 10 วินาทีด้วยนะครับแบบนี้นะเราจะทำแบบนี้นะครับเป็น 6 จอนะครับก็ให้มากดที่โครงล่างที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือก 6 หน้าจอนะครับ พอเราเลือกแบบนี้นะครับ ให้เรียบร้อยเนาะก็เลือกเป็น 10 วินาที 10 วินาทีนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับผมในทุกหน้าต่างเลยนะ เป็น 10 วิ 10 วินะครับผมให้ตรงนี้นะครับมันเป็น 10 วินาที พอเราปรับกราฟตรงนี้นะครับเป็น 10 วินาทีทุกอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่จำนวนเงินนะครับในแต่ละช่องนะ ตามสูตรตารางของ Excel เราได้เลยตารางที่ตรงนี้นะครับก็ 6 ไม้ที่ตรงนี้นะ ก็เอาไปกรอกใส่ในตาราง อันแรกนะครับ เราใส่อยู่ที่ 30 ใช่ไหมครับผม อันที่2นะครับผมก็จะใส่อยู่ที่ 67.02 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ ใส่ 149.72 ตัวที่ 4 นะครับผมใส่ 334.48 นะครับ ตัวที่ 5 ใส่ 747.23 ตัวสุดท้ายนะครับ 1669.31 โอเค เราก็เซตแบบนี้นะครับผม ต่อมาแล้วก็มาลุยเทรดตามตัวลูกศรกันเลยนะครับผมผมจะอธิบายเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ให้ฟังนะครับผมสำหรับเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ buy นะครับให้เกิดลูกศรนะครับสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับพอมันขึ้นมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็สามารถเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นได้เลยนะครับผมถ้ามันแพ้นะครับถ้ามันแพ้สมมติตรงนี้ปิดเป็นแดงเนาะเป็นแพ้เนี่ยเราก็จะเล่นจอ2ในการทบไม้ต่อไปนะครับเราก็จะทบไปเรื่อยๆนะตามตัวลูกศรนะครับแต่ถ้ามันขึ้นลูกศรสีแดงนะครับเราก็จะเปลี่ยนไปเล่นฝั่งขาลงกันนะครับ โอเคตามนี้นะครับก็มาลุยกันเลยมาเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับออเดอร์แรกนะครับเราก็เปิดซื้อขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นแต่ตรงนี้นะครับไม่ขึ้นเนาะเราก็มากดที่จอที่2นะครับเป็นการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไป เปิดจอ2แล้วขึ้นไหมเอ่ยนะครับรอลุ้นกัน3 2 1นะครับโอเคก็ win จอที่2ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้มีสัญญาณซื้อลงนะครับแล้วก็เปิดออเดอร์ลงนะครับผมขึ้นมาสูงหน่อยเปิดออเดอร์ลงนะครับ เห็นไหมครับมีลูกศรนั่นคือเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเปิดในแท่งได้เลยถ้าลูกศรขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนแรงของแท่งเทียนนะครับมันมีการเปลี่ยนเทรนนะครับเราก็ต้องกลับด้านเล่นเนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็ขึ้นไปนะครับขึ้นมาปิดชนะนะครับในช่องที่2เนาะตอนนี้เล่นอยู่ประมาณช่อง1ช่อง2นะครับก็ win ดีเลยนะครับผมตรงนี้มีลูกศรซื้อลงนะครับเปิดออเดอร์ซื้อลงมานะครับเปิดออเดอร์ลงมาแล้วนะครับโอ้โหลงมาสวยงามตามลูกศรเลยนะครับนี่เป็นการเทรด10 วินาทีโอ้โห win ไปสวยๆนะครับผมเข้าเทรดง่ายๆเลยนะครับตามตัวลูกศรนะครับ ลูกศรซื้อขึ้นนะครับ ก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นแบบนี้นะครับ ถึงแม้ลูกศรจะหายไปนะครับ แต่ถ้ามันยังแพ้นะครับ เราก็จะทบไปฝั่งขาขึ้นอยู่ นี่ผมก็เปิดไม้2มาเนาะ เป็นการซื้อขึ้นนะครับ ซื้อขึ้น ตรงนี้มีสัญญาณให้ซื้อลงนะครับ เราก็จะเปลี่ยนทิศทางในการซื้อลงนะครับ เพราะว่าดูที่ตัวลูกศรล่าสุดนะครับ ว่ามันบอกให้เราซื้อขึ้นหรือซื้อลงนะครับ ตรงนี้ บอกให้ซื้อ ขึ้นนะครับ ตรงนี้ซื้อขึ้นนะ ก็มาจอที่4นะครับ จอที่4 มองซื้อขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะเทรดตามตัวลูกศรเนาะ เรามันเป็นลูกศรนะที่จะบอกแรงทิศทาง โอเค ก็วินจอที่4ไปนะครับผม โอเค ลูกศรให้ซื้อลงนะครับ เปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ ตอนนี้พอร์ตเนี่ยก็บวกมาอยู่ที่ 1,100 นะครับ เรามารอลุ้นออเดอร์นี้กัน มาซื้อลงจอ2นะครับผม โอเค เราก็ทบไม้ไปแบบนี้นะครับ ยังไง ยังไง ลงไม่เอ่ย ลงไม่เอ่ย มาจอ3นะครับ จอ3ซื้อลงมา เทรดบิตคอยนะครับผม จอ3ตอนนี้ลงมาสวยงามนะครับ 3 2 1 โอเค พอตอนนี้บวกมา166 บาทแล้วนะครับ จากทุน 3,000 เราก็เทรดกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามตัวลูกศร ลูกศรซื้อลงแล้วก็ลงนะครับ ลูกศรขึ้นเราก็เปิดออเดอร์ขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการเทรดตามแรงของแท่งเทียนนะครับ เพราะโหมด Blitz 10 วินาทีเนี่ย แท่งมันไวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เทรดตามได้เลยนะครับ เทรดตามได้เลย แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ จอ1 จอ2 จอ3นะครับผม อันนี้มากสุดอยู่ประมาณจอ4นะครับ จอ4เนาะ ก็ประมาณนี้จากที่ผมมาเทรดใน 10 วินาทีนี้นะครับ ก็มาลองเทรดได้นะครับ การเทรดก็เทรดไม่ควรเกินประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็กำลังดีเนาะ ถ้าเราอยู่ในตลาดนี้นานๆนะครับ มันจะเจอในช่วงของกราฟ sideway หรือกราฟที่ volume ไม่ค่อยมีแรงนะครับ เมื่อ volume มันไม่ค่อยมีแรงนะครับ หรือ volume มันน้อยเนี่ยนะครับ กราฟมันจะเป็น sideway แล้วมันจะมีการซื้อขึ้นซื้อลง ลูกศรเนี่ยจะมาค่อนข้างถี่แล้วก็บ่อยนะครับ มันอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันต้องมีแรงในการเหวี่ยงทิศทางของแท่งเทียนนิดนึงนะครับ มันถึงจะ win ดีนะครับสำหรับสคริปต์เทรดตัวนี้ ช่วงนี้นะครับผมเข้ามาเทรดเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยก็วิ่งดีนะครับ ตัวลูกศรเนี่ยมีการซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ก็ไม่เกิน 2-3 จอเนี่ยผมก็ชนะสวยๆนะครับทำกำไรได้ 10 นาที 500 บาทได้ง่ายๆเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาของคลิปนะครับ จากการที่ผมเทรดเทคนิคนี้ให้ดูนะครับว่า มันวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยนะครับว่ามันใช้เวลา 10 นาทีเนาะถ้าดูเนี่ยยาวๆมันอาจจะนานหน่อยเดี๋ยวผมเร่งเวลาคลิปให้นะครับ แล้วก็มาดูสรุปผลตอนท้ายกัน ตรงนี้นะครับผมก็ผลออกมานะครับ ตอนนี้พอร์ตก็บวกมาอยู่ที่ 507 นะครับผม 507 บาทนะ ก็เป็นกำไรของเราจากที่เราได้เทรดเทคนิคนี้มานะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีนะครับ หาเงินอยู่ที่ 507 บาทได้นะครับผม ออเดอร์นี้นะครับจะ win อยู่ทั้งหมด 16 ชุดนะครับ 16 ชุดด้วยกันนะครับ เป็นอัตราการชนะที่เราทำกำไรได้ 500 บาทนะครับใน 10 นาที สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็กดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ